โดยเฉพาะคนที่ถามเรื่องประกันนะครับ คนที่จะให้ผมเช็คเบี้ยทำประกันให้เนี่ย โทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารมาทางช่องทางแชท เอกสารที่ต้องส่งนะครับ ก็คือสำเนารถครับ รูปรถหนึ่งรูปเนาะให้เห็นป้ายทะเบียนสำหรับคนที่ให้ผมนะครับ เช็คเบี้ยประกันทำใบเสนอราคาให้ดูนะ ต้องบอกแบบนี้ครับ ผมนะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัยนะ ผมเป็นนายหน้าของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ ตอนนี้พยายามจะใส่เสื้อมาให้เห็นนะครับ เพราะบางท่านเนี่ย หลาย ๆ ครั้งที่ผมใส่เสื้อสีดำนะก็จะมี สกรีนเป็นชื่อผมนะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัย ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าผมนะครับส่งงานให้กับศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นหลักนะ แล้วก็ส่งตรงกับบริษัทประกันด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ เพราะบางแคมเปญเนี่ย ศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่มีขายนะครับ เราก็ต้องส่งที่อื่นนะต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ ส่วนศรีกรุงโบรกเกอร์เรานะครับมี 50 สาขานะทั่วประเทศสบายใจได้นะครับ และบริษัทประกันที่ผมเสนอขายให้ท่านนะครับ มีอู่ซ่อมอยู่ทุก ๆ จังหวัดในหลาย ๆ คนนะครับ ที่ถามกันเข้ามาไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วนะขอพูดหน่อย หลาย ๆ คนที่ถามเข้ามานะครับ ว่าคุณอุดมศักดิ์พี่อยู่จังหวัดนี้เนี่ย มีตัวแทนดูแลไหม ผมนะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัยนะ เป็นนายหน้าขายประกันรถยนต์ขายพรบนะครับ ประกันวินาศภัยทุก ๆ อย่างนะครับ ผมดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะ ต้องบอกแบบนี้ การที่ดูแลลูกค้าทั่วประเทศหมายถึงอะไร ท่านจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์นะครับสำหรับผมที่ไม่ใช่เบอร์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ เบอร์นี้เนาะ ลูกค้าผมเนี่ยจะมีหนึ่งเบอร์ติดต่อผมได้24 ชั่วโมง ต้องบอกแบบนี้นะขั้นตอนการแจ้งเคลมอุบัติเหตุนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็เหมือนกับการแจ้งเคลมทั่วไปครับ ต้องบอกแบบนี้นะ สมมุตินะครับ เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ โทรเข้าบริษัทประกันเลย เอาหน้าตารางกรมธรรม์ออกมาดูนะครับ มันจะมีเบอร์โทรของบริษัทประกันนะ หรือว่ามันจะมีสติกเกอร์แถมไปในซองนะ สติกเกอร์นี้เราติดไปที่รถนะครับ ติดไปที่รถเลยนะ โทรเข้า call center ของบริษัทประกัน แจ้งเขาว่าเกิดอุบัติเหตุที่ไหนนะครับ รถเราทะเบียนอะไร เดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่นะครับ พนักงานเคลมประกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มา ตรงนี้สบายใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนนะครับ ที่ผมเสนอให้ท่านเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยต้องบอกแบบนี้นะ แม้แต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีนะ ต้องบอกแบบนี้ครับ เคลียร์นะครับ เรื่องนี้ครับหลาย ๆ ท่านนะและเวลาที่จะโอนเงินนะครับ โอนเข้าบริษัทประกันโดยตรงครับ หรือโอนเข้าศรีกรุงโบรกเกอร์ ตรงนี้สบายใจได้นะครับ เราไม่ต้องเดินไปที่สาขานะ <laughs> หลาย ๆ ท่านเนี่ยกลัวจะไปจ่ายเงินที่สาขาอย่างเดียวต้องบอกแบบนี้นะ ถ้าท่านจะไปจ่ายที่สาขาก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องให้ผมทำใบเสนอราคาให้ท่าน แล้วท่านก็เอาใบเสนอราคานี้นะครับ ที่ส่งให้ในรูปในแชทเนาะไปที่บริษัทไปที่สาขานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะติดต่อเจ้าหน้าที่สาขาให้ดูแลท่านเลยที่ไปจ่ายเงิน สมมุตินะครับพี่เอติดต่อทำประกันกับผมผมทำใบเสนอราคาให้ จะไปจ่ายเงินที่สาขา101สมมุตินะครับ ไปจ่ายเงินที่สาขา101ผมก็จะโทรติดต่อเจ้าหน้าที่สาขา101เนี่ย ให้โทรหาพี่นะครับ ก็คือถ้าพี่ไปถึงเนี่ยติดต่อเจ้าหน้าที่คนนี้ได้เลย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบริการพี่เลย ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่จะไปที่สาขานะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย